รัดหลักอานแบบ Double Lock นะฮะ รัดหลักอานแบบ Double Lock นะครับ แบรนด์ G-Pro One นะฮะ มาใหม่นะครับ โอ้โห นี่เลยฮะสำหรับจักรยานพับที่ใช้หลักอานขนาด สามสิบสามจุดเก้า นะครับคือหลักอานจักรยาน Dahon นะครับ จักรยานแบรนด์มินนะครับ จักรยานนะครับ จักรยานพับแทบจะเกือบจะทุกแบรนด์นะครับที่เป็น สามสิบสามจุดเก้า นะครับ แล้วก็เป็นเฟรมนะครับ ได้ตั้งแต่เฟรมอลูมิเนียมนะครับ เฟรม chromoly นะครับ chromoly นะ แล้วก็เฟรมคาร์บอนนะครับ ใช้ได้เลยนะครับนะ ใครที่ต้องการแบบความแน่นแบบมั่นใจเนี่ยแบบ double lock เนี่ยนะครับ ล็อก สอง ชั้นนะฮะ ให้มาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับนะ ให้มาใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ คือสำหรับใครที่ปั่นนานเนี่ยนะครับ ปั่นไกลนะครับ แล้วต้องการแบบโหต้องการความแน่นห้ามกระดิกเด็ดขาด พอกระดิกปุ๊บเนี่ยนะครับ ช่วงชักขามันไม่ได้ รอบขามันไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับนะซีเรียสเรื่องรอบขานะครับ ต้องมาใช้ตัวนี้เลยอ่ะ double lock นี่ล็อกยังไงครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกชั้นนี้นะครับ ชั้นล่างสุดนะ ชั้นล่างสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวบีบเฟรมนะครับนะเป็นตัวบีบเฟรมก็คือก็คือตัวเหมือนเหมือนตัวรัดหลักอานที่ติดรถนี่แหละนะครับนะ อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยเขาจะไปบีบกับตัวหลักอานโดยตรงนะครับเขาจะไปบีบกับตัวหลักอานโดยตรง แล้วด้านนี้เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานเดียวกัน แล้วก็ตัวรอยผ่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวรัดนะครับ ตัวรัดที่เฟรมนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรัดที่หลักอานโดยตรงนะครับ งานเขาทำมาสวยมากนะครับ นี่แล้วราคาไม่แพง ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม แปดร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้รัดหลักอานดีๆ ไปใช้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ คุณได้รัดหลักอานดีๆ ไปใช้ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็แข็งแรงทนทานมากนะครับนะ จะไม่เหมือนหลักอานแต่งทั่วไปนะครับ แข็งแรงมากนะฮะ หลักอานคาร์บอนเนี่ยผิวเขาจะขัดมาเรียบจัดนะครับ เรียบจนชนิดที่ว่ามันรูดง่าย เรียบจนมันรูดง่ายนะครับ มันลื่น มันไหล มันจัดนะครับ เนี่ย คนที่ใช้หลักอานคาร์บอนเนี่ยนะครับ ควรจะมีนะครับ คนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ ก็ควรจะซื้อ ควรจะมี ควรจะหากันนะครับ แล้วก็สายแฟชั่น สายแต่งรถเนี่ยนะครับ ได้เลย คนธรรมดาทั่วไปได้หมดแหละครับนะ ก็จะทำให้รัดหลักอานเนี่ยนะครับ มันรัดดีมากๆเลยนะครับนะ ผมขายดีมากเลยนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรัดเนี่ยนะครับ แล้วไม่แน่นและชอบรูดเนี่ยนะครับ มาใช้ตัวนี้กันได้เลยนะครับนะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะก็ฝากด้วยนะครับ ตัวรัดหลักอานนะครับ นี่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับสินค้าแรกในวันนี้นะฮะ